อุ้ยทำไมลิงที่นี่น่ารักจังเลยอ่ะอุ้ยจำชื่อ
Hello.
ลงไป ลงไป
น้ำจิ้มคือแซ่บมากจริงๆ มีทั้งกุ้ง มีทั้งปลาหมึก มีทั้งหอย คือแบบซีฟู้ดเต็มแน่น
แน่น
เครื่องแน่นมากๆค่ะ กุ้งกรอบค่ะ
อืม
กุ้งกรอบ
กรอบจริงหรือเปล่า
ไหนชิมดิ อุ้ยกรอบ อุ้ยอะไรอ่ะ
ฟินมาก ฟินสุดๆ
อะไรอ่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแท็บแล้วนะคะ ที่ช่อง tabbii.K วันนี้นะคะ แท็บอยู่ในรถก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนะคะ ซึ่งวันนี้เรามี special guest นะคะ มาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพีนะคะ ซึ่งวันนี้แท็บอะจะไปบางแสน จะพาเพื่อนๆไปให้อาหารลิง แล้วก็พาไปกินส้มตำยำอาหารทะเลนะคะ ข้างทะเลบางแสนจ้า โอเค เดี๋ยวตามไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน แล้วก็จะไปกินอะไรกันนะคะ
บายค่ะ
น้องน้องปีนอย่างนี้เลยเหรอ โอเค ตอนนี้นะคะ ถึงบางแสนแล้วจุดแรกที่เรามานะคะก็คือเขาสามมุก เพื่อมาถ่ายรูปตรงนี้เนาะ แล้วก็จริงๆอ่ะจะให้อาหารลิงแต่ยังหาสปอตให้อาหารลิงไม่ได้เพราะว่าไม่อยากให้ข้างทาง โอเค เดี๋ยวไปถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวจะมาแปะรูปให้ดูนะว่าวันนี้ถ่ายรูปได้ยังไงบ้างเราจะส่งตัวแทนหมู่บ้านลงไปนะคะ ให้อาหารลิง เพราะว่าแทบกลัวลิงนะจ๊ะ อ่ะ คุณพีเชิญค่ะ
ค่ะ แล้วก็สั่นมันเห็นว่าน้องเขานั่งรออยู่
เออ ลงไปอย่าให้ขึ้นมาบนรถดิฉันนะคะ กลัวมาก
น้องจ้องหน้า
แล้วก็ไปให้ตรงข้างริมนั้นนะ คุณพี ใช่
ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยอุ้ยน่ารักจังเลยรู้เรื่องด้วยอ่ะ
อุ๊ยทำไมลิงที่นี่น่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักเนาะอาลูกอ่ะ
นี่ครับตัวนี้เชื่องครับ
ตัวไหนคะ
โอ้ยจำชื่อ ไปแล้ว เพื่อนที่ดีก็คือนั่งรออยู่บนรถนะคะ ให้กำลังใจอยู่ห่างๆ เมื่อกี้ยังชมอยู่ลิงที่นี่เชื่อง
ขึ้นหลังรถแล้วขึ้นหลังรถ
อุ๊ย อุ๊ย ว้าย
Hello.
ลงไป ลงไป กลัวนั่นนางแมน ลูกสาวลงไป โอเค ขึ้นรถมาแล้วนะคะ ก็เลยจะถามพีว่าเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
ก็จริงๆอะค่ะน้องลิงน่ารักมากๆนะ แต่คือเมื่อกี้ที่เขากระโดดขึ้นมาหรือมาที่แบบทำตัว aggressive เบาๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาหิวค่ะเมื่อกี้พี่ไปสัมภาษณ์พี่ที่เขาขายมา พี่เขาบอกว่าตรงนั้นนะมีลิงเป็นหมื่นตัวเลยนะแท็บ
ใช่ แต่ว่าคือใครที่มาก็ต้องให้ในจุดที่เขาอนุญาตให้ให้นะคะ เพราะมันจะมีจุดที่ไม่อนุญาตให้ให้ด้วย โอเคไหนขอดูหลังหน่อยค่ะ เมื่อกี้เป็นไงบ้าง ดูรอยดิ
ฝากเอาไว้ในกายเธอ
วันนี้นะ เราจะพาเพื่อนๆมากินไก่ย่างเหลือง ซึ่งแบบไก่โปรดของแทบเลย เราก็จะมาเลือกแบบร้านเลือกได้เลย เพราะว่าไม่รู้ว่าร้านไหนอร่อยหรอก รสเหมือนกันหมดนะคะ นี่นะคะ ไก่ที่เลือกนะคะ วันนี้จะซื้อไก่สองไม้ข้าวเหนียวสองถุง แล้วก็จะซื้อปลาหมึกย่างที่ร้านนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูอีกว่าแบบมีอะไรกิน ซึ่งชุดวันนี้ไม่ได้เหมาะกับบางแสนเลยนะ คือพีเอามาให้ใส่นะคะ เป็นแบรนด์พีเดี๋ยวจะแปะไว้ตรงนี้ว่าแบรนด์อะไรเนาะดูข้างหลังก็คือสวยมาก นี่นะคะ สั่งไก่ร้านนี้บริการนั่งเสื่อฟรี
ข้างล่างก็มีชื่อนะ
อันนี้ก็มาอีกร้านนึงนะคะ ซึ่งพีจะเป็นคนสั่งให้แทบกินนะคะ
เอาส้มตำปลาร้าหนึ่งค่ะป้า
แล้วก็ส้มตำไทยไข่เค็มหนึ่งค่ะ พีเรามากันแค่สองคนนะเพื่อนสาว จะสั่งเยอะไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะเรามีสองคนแต่ว่ากระเพาะเรามีสักประมาณห้า
เลิศจะกินอะไรอีกอะเมนูสั่งมาเยอะแล้วนะ
มีหอยแครงกับหอยหวาน
เธอแต่ว่าโต๊ะมันเต็มนะพี่
ไม่เต็ม เต็มปะวะ
ล่าสุดก็คือให้เพื่อนปูเสื่อให้นะ เราก็ต้องนั่งเสื่อเบาๆนะ
ไหนด้านหลัง
นี่ค่ะ อาหารมาเกือบครบแล้วนะคะ ก็ขาดแค่ปลาหมึกย่างอย่างเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ นี่พี่จะกินอะไรคะ
อันนี้คือยำ เอ้ยไม่ใช่ยำค่ะตำปูปลาร้านะคะ แซ่บๆไปค่ะ อร่อยไหม
อืมอร่อย
ร้านนี้ตำอร่อยมาก
แซ่บ
เอาจริงปะ
หูแต่เผ็ดได้เลยนะพี่สาว
หืมแซ่บมาก
บรรยากาศบางแสนก็คือจะอย่างนี้นะฮะ ก็จะมีรถแบบมาเรื่อยๆนะ
สักพักก็คือจะแบบมีรถ <laughs> ป้าบอกว่าสามโมงนะลูก
มีรถขยะ
เลื่อนไปข้างๆ
อืม
เดี๋ยวรถขยะมา
แต่ที่เด็ดที่สุดนี่ก็คือนี่ค่ะ คุณพีแท็บบี้อยากจะ
อืม
proudly present อ่ะ หยิบไปหนึ่งชิ้นค่ะ
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
ใช้มือค่ะ ใครกินไก่ย่างแล้วใช้ช้อนส้อมน้อยมาก
อ๋อก่อนแรก ตอนแรกเลยเนี่ยที่ใช้มือได้เพราะว่าฉีดทัชแลบไปแล้วเรียบร้อยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ นี่ เอามาจริงๆนะ Touch Lab แต่ว่าคือไม่ได้เอาฝามา
นี่ค่ะ
Touch Lab แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผสม argan oil และวิตามิน อี ที่สำคัญยังมีน้ำหอมจากคามาคาเมะด้วย
ใช่ค่ะ
ฉีดอีกรอบเลย
คือบำรุงมือแล้วกลิ่นยังหอมมากๆด้วยค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นอ่ะใช้ได้
ใช่
นี่จิ้มน้ำจิ้มเลยค่ะ
ไม่จิ้มน่ะ ต้องชิมแบบมึงจิ้มนะเดี๋ยวกูจะได้ไม่จิ้ม
อืม
อร่อยไหม
จิ้มแล้วค่ะไม่ต้องพูดเลยค่ะ อร่อยนะไก่เหลือง
อืม อร่อยมากอ่ะเนื้อนุ่มหนังกรอบมากค่ะเนี้ย
เพราะว่าไก่ย่างบางแสนมันไม่ค่อยเหมือนที่ไหนอ่ะเขาเหมือนมีสูตรหมักพิเศษของเขาอ่ะ
อืม
อืม อืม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 
กัดขาดไหมคะ
ไม่ได้ก็คือกัดไม่ขาด
ไก่อร่อยมาก
ใช่ไหม
มาก ไก่อร่อยมากๆค่ะ
วันนี้อาจจะไม่ได้เห็นอาหารนะคะเราก็จะยกขึ้นมาอย่างนี้แล้วกินเนาะเพราะว่าแบบเรานั่งเสื่อแล้วเราไม่ได้เตรียมตัวมาจะนั่งเสื่อแต่เก้าอี้เต็มค่ะ
เปลี่ยนธีมค่ะเป็นปิกนิก
อืม
แต่วันนี้คนเยอะมากๆเลยเนาะ
อืมคนเยอะมาก
อืมอืมปลาหมึกมาแล้ว
ๆมาแล้วค่ะปลาหมึก
ขอบคุณค่ะ
ไหนคุณพีขอดูหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
กินของที่เพิ่งมาดีกว่าคุณพี
ร้อนๆค่ะร้อนๆมา
ปลาหมึกย่างของโปรด tabbii เองนี่นะคะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาดูแซ่บมากอ่ะ ชิมสิคะ
อือหือ
ต้องให้คุณผู้ชมดูน้ำจิ้มเขา แบบดูแซ่บมากอ่ะ
อืม
ใช่ไหม หืม
ยืนหนึ่ง
หืม
ดีมะปลาหมึกคือสดมาก
น้ำจิ้มคือแซ่บมากจริงๆ อือหือ อุ๊ยอะไรอ่ะ
ฟินมาก
ขายเหรอคะ
ก็บรรยากาศเรียวๆก็ซื้อของกินเลยจ้า ล่าสุดก็คือซื้อของทอดให้แทบเหรออืม
กุ้งกรอบค่ะกุ้งกรอบ
กรอบจริงหรือเปล่า
ไหนชิมดิ ไม่กรอบ
อืม ดีนะ
อืม
ไม่แต่อาหารเราเยอะมากค่ะคุณพีเราต้องรีบกินก่อนที่มันจะเย็น
เป็นอาหารทานเล่นได้ดีมากอันเนี้ย
อืม ต่อไปแล้วที่เราจะกินนะฮะก็คือยำวุ้นเส้นคือกุ้งก็ตัวใหญ่มาก แล้วดูปลาหมึกวงดิ อืม
หืมเขาให้หอยให้ปลาหมึกเยอะมากเลยอ่ะ
อร่อยมาก ชิม
ไหนชิมสิให้ดูอีกรอบหนึ่ง มีทั้งกุ้งมีทั้งปลาหมึกมีทั้งหอยคือแบบซีฟู้ดเต็มแน่น
แน่น
เครื่องแน่นมากๆค่ะไหนชิมหอยสิ จิ้มหอย อืมอาหารทะเลเขาสดหมดเลยอ่ะ
อืมให้ดูกุ้ง ตัวแบบอืม กุ้งดี
กุ้งดีวะ
มาฉันถือให้ หยิบกุ้งขึ้นมา
นี่ค่ะ
คือกุ้งดีมาก
เขาลอกเปลือกมาให้เราด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเราแค่เด็ดหัวอย่างเดียวชุบ
ใช่
เอาง่ายๆ เข้าปากโรด อืม
ดีกุ้งแบบสดมาก
สดมาก
อืม
นั่นไงบอกแล้ว
<laughs> นั่นไงรถขยะมาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ บอกแล้ว
อ่ะเรามากินกันต่อนะคะ ข้างรถขยะมานั่งฉากนี้ต้องให้จริงๆนะ
<laughs> ความ real time ค่ะ real time
ความเรียวนั่งกินข้างรถขยะหนึ่งแมตช์
real มาก ไม่ก่อนค่ะ แต่ว่าพี่อยากให้แท็บลองอันนี้มากค่ะ
จะกินอะไร
มันคือตำมะยมค่ะ กรุงเทพอะหายากมากเลยนะ
อุ้ยไม่เคยกินอ่ะ
แต่ที่บางแสนนี่คือเห็นแล้ววิ่งเข้าหามะยมเลยทันทีค่ะ
หรอ
นี่ต้องชิม
มะยมมีลูกไหมอ่ะ
มีเม็ด มันจะเปรี้ยวๆหน่อยนะ อืม เป็นไง
ทำไม่ชอบคนเนี้ย
นี่นะคะ เราต้องเอามะยมจุ่มปลาร้าไปเยอะๆค่ะ
อืม
แล้วก็
ในบรรยากาศข้างรถรถขยะ
ทับตัดความ ใช่ค่ะ ทานให้เหมาะสม
เรามากินกันต่อนะคะ ที่ตำไทยไข่เค็มข้างรถขยะ
ได้ค่ะ
เลิศไหมเอาซ่อมขึ้นมาเลยค่ะ คือไข่เค็มเขาให้เน้นๆนะ ดีนะ
บอกเขาไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหมเนี้ย
อืม
อืม
รสเด็กน้อยไง
อืมเด็กน้อยมาก
รสแบบฉันอะ
พี่แท็บต้องหัดทานแซ่บๆแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้
อย่าลองว่าให้ทานแซบคือทานแซบมาเยอะมากทุกคลิปขอแบบเบาๆบ้าง
อืม
อร่อยนะ
อร่อย เด็กทานได้อ่ะอืม
ไม่เปรี้ยวมากอะ ไม่หวานมากกลางๆ
กำลังกลมกล่อม อืม แต่ของพี่ไปปูปลาร้าดีกว่าค่ะ
<laughs> คลิปนี้ก็คือบรรยากาศดีเวอร์กินเหล้ากินเหล้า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 กินเหล้าข้างรถขยะ เฮ้ยไม่ กินข้าว กินอะไรอยู่คะพี่อ่าไปแล้วค่ะ
อื มไปแล้วค่ะ
คือสีรถขยะกับจุดแท็บอะ เข้ากันอยู่นะ พี่สาว
Transformer มากๆค่ะ
อืม
อันนี้พี่บอกให้เขาทำแซ่บๆ
อืม
แซ่บมาก แซ่บถึงใจแบบ
แซ่บอ่ะกินไปค่ะ
แซ่บมากค่ะ แล้วเดี๋ยวสักพักจะกลับไปที่ไก่ย่างค่ะ
แต่อยากให้ดูปลาหมึกวงนี้ก่อน
อืม
ให้ดูวงนี้ เนี่ย
ใหญ่มาก
เนี่ยอะ เธอว่าฉันจะกินหมดปะ
หมด
จริงเหรอ
จริง แน่นอนอยู่แล้วอะ
หนึ่งสองสาม
ไปเลยค่ะ เห็นไหมล่ะ ใหญ่กว่านี้ก็เอาเข้ามาแล้ว
น่องหรือจะเอาน่องอะ
ไม่เอาน่อง
อ่ะเลือกค่ะ
เอาชิ้นนี้ค่ะ เนื้อดูเยอะดี
เออมันเลิศ
โห นี่นี่
จิ้มน้ำจิ้มไหมหรือไม่อยากจิ้ม
ไม่จิ้มค่ะ ไม่จิ้มก็อร่อย
ใช่แต่ฉันเป็นคนติดน้ำจิ้ม
อืม
ติดมาก
ชอบหนังมากเลย
คือชอบรสมันอ่ะมันไม่เหมือนที่ไหนอ่ะไม่รู้ทำไม
มันไม่ใช่อารมณ์แบบไก่ย่างวิเชียรบุรี ไก่ย่างพระรามเก้ามันคนละแบบเลยอ่ะ
อืม
ไก่ย่างขมิ้นก็ไม่ใช่
อืม
มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
วนไปที่ส้มตำดีกว่าตอนนี้คือแบบอยากกินส้มตำมากแต่ชอบรสส้มตำที่นี่นะคือรสไม่ได้จัดไปบางทีร้านส้มตำในกรุงเทพบางทีอ่ะ อยากอยากแบบ
จัดเกิน
ได้เผ็ดๆอย่างเงี้ยก็จัดเกินไปเนาะ
อืมมันจัดเกินไป
มาจ้ายำวุ้นเส้นคอมโบ
ไปค่ะ
คือใส่หอยใส่ปลาหมึกครบเลยนะ
แซ่บแน่นอน Move on move on จากส้มตำไม่ได้อะเอาตรงๆปะ อร่อยมาก
ตอนนี้แดดก็เริ่มออกแล้วนะคะ เราก็จะกินข้าวไปแบบผิวไม่ไหม้
ทานข้าวไปอาบแดดไปค่ะ
อุ้ย
หูแทบแบ่งคือกินเลยกินเลยกินเลยเนี่ย
มันยาวเกินไปพี่สาว
ผู้ชมอยากดู
มันยาวเกินไป
อืม เต็มเม็ดเต็มหน่วย อันนี้ดีงามมากค่ะสามสิบห้าบาทคุ้ม
อือหือ
คุ้ม <laughs> ยังกรอบอยู่เลย
เสียงทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ได้เลยอ่ะ
อืม
มากินไก่ย่างกันอีก ดีกว่า คือมันอร่อยจนหยุดไม่ได้
จริงหนังมันคือแบบทีเด็ดค่ะ
อืม เออใช่จะไหลแล้ว
โอ้ขอโทษนะคะมาค่ะที่รักโอ้ น้ำจิ้มอร่อยมีหน้าหมดไปจะถ้วยหนึ่งแล้ว
เมื่อกี้บอกพี่ว่าลองน้ำจิ้มกินไม่เอากูไม่ชอบกินน้ำจิ้ม
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบน้ำจิ้ม <laughs> แต่น้ำจิ้มอันนี้อร่อยมาก
อืม
อร่อยจริง
อืม
ๆอร่อยจนตกใจอ่ะปกติไม่ชอบน้ำจิ้ม แต่จริงป้าส้มตำปลาร้าแล้วทานกับไก่มันๆแบบนี้พร้อมข้าวเหนียวนะโห
ตายได้เลยฟิน
จริงฟินแบบ Seven Heaven อะค่ะ
ใช่ โอเค ขอตัวไปกินข้าวอีกนิดนึง แล้วก็นั่งชิลกับพีก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขับรถกลับกรุงเทพแล้ว ซึ่งใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แทบด้วย แล้วก็อยากให้แทบมาทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกนิดนึงนะคะ อยากให้ไปกิน อยากให้แต่งหน้า อยากให้ไปเที่ยว ก็เมนต์มาบอกได้ เดี๋ยวจะพยายามทำให้เกือบทุกคลิปเลยนะ แล้วใครที่ชอบคุณพีก็ไปกดไลค์คุณพีใน เอ่อ ไปกด follow ใน ไอ จี ก็ได้เนาะ
ค่ะ
โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
ใดๆก็คือการกินข้าวอัดคลิปนะคะ แต่ไม่มีช่างกล้องมาวันนี้ก็ต้องนี่นะจ๊ะ ดูเรื่อง